โอ้ลำซ้ำเนาะเจ้าเนาะ <laughs> แต่ก่อนคือพาข่อยไปเที่ยวคาราโกะคาราโอเกะอยู่
ไปบ่ล่ะมื้อแลง
ว้าย
ว่าไดน้องเนี่ยยังอยู่
ห้อยน้ำไผ่น่ะ โอ้พี่ว่าไงโอ้ไม่ได้หนานตาโดนเนาะ ไอ้พี่ โอ้ไปไหนตาโดนจะไหนเจ้าอ่ะ มาจากกรุงเทพดิ
หาตมา
เออดิโอ้ลำซ้ำเนาะเจ้าเนาะ ข่อยบ้างก่อนเดี๋ยวโอ้ เป็นไดมาไดนี่ มาจากกรุงเทพพุ่นสิ
หาตมา
ตีโอ้ลงพุ่งพร้อมเขาปั่นเสียพุ่นเลยเนาะ เออเป็นไดเฮ็ดงานกรุงเทพสบายดี
สบายดีแต่เงิน
อึดแต่เงินอึดแต่เงินจังได๋ข่อยอึดเงินข่อยเห็นมันน่ะ ข่อยแล่นกวาดขี้ยางอยู่แต่ละมื้อน่ะ บ่เอาหยังติดไม้ติดมือมาเนี่ยเป็นคนกรุงเทพน่ะแหม เป็นไงคือหายใจฮึกๆแท้ มันอ้วนแห้งได้จังได๋ นี่แหละข่อยก็ได้อยู่นี่แหละนี่บ้านข่อยอยู่ตามไร่ตามนาจังซี่แหละ เออบ่ได้พ้อกันหลายปีเนาะเจ้า20 ปีพุ่นเนาะ โอ้เจ้าคนใจจอยกูมื้อนี่ อ้วนอลาดเลยจะได้ว่ากินเบียร์หลาย เมียก็บ่อยู่จักไปไสเนาะ เช้าเที่ยวแล้วบ่คุมื้อนี้
เศร้าแล้ว
เช้าแล้วคือว่าคอยอะไรเช้า เช้าจังได้มันแตะกอนคือพาข่อยไปเที่ยวคาราโกะคาราโอเกะอยู่
ไปบ่ล่ะมื้อแลง
ว้าย คือว่าถือใจได้ล่ะอยากไปอยู่แล้ว
ไปลองเบิ่งนี่แหล้วเนาะ
ลองเบิ่งเนาะสักสุดน้อยเนาะ มึงมีเงินได้เจ้าเลี้ยงได้กรุงเทพไทยกรุงเทพเลี้ยงได้ล่ะ เลี้ยงบ่ มีแต่เหรียญได้ล่ะ โอ้ยได้แหละ ตืมกันก็ได้ เมียบ่อยู่เอามื้อแลงจะพ้อกันเฮา
เออ
เออไปซั่นเดี๋ยวข่อยไปเฮ็ดเวียกก่อนเดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันอยู่
โอเคโอเคโอเค
ร้านเก่าพุ่นล่ะเออไปซั่น พ่อใหญ่นี่แม่ผมบ่ได้เห็นหน้าเราโดนแน่เนาะโอ้พ่อใหญ่หนิงนี่แม่เอามื้อแลงแก้แล้วมื้อแลง
คุยกับผู้ใดต้อม
ฮะ
ผู้ใดมาว่าไหนเนี่ย
พ่อใหญ่หนิงตัวมันยัง
พ่อใหญ่หนิง
เออ
เออ
เคยเห็นอยู่ฮู้จักอยู่พ่อใหญ่หนิงน่ะ
ฮู้จัก บางใดนี่ตำบักหุ่งเอิ้นเราไปกินน้ำอยู่แล้วก็มา
โอ้เรากินตำบักหุ่งกับเจ้าเลยติ
เออ
ข้อยหาก็เห็นแล้วหั่นนี่
เฮ้ยนี่มาทันอย่างกู แล้วดังดี
ข่อยสิไปยิงหนูกับเราแล้วมื้อแลงน่ะ
ฮะ
ข่อยสิไปยิงหนูกับเรา
ไปยิงหนูไหนอีกหากะมาไปยิงหนองยิงหนูมึงไปยิงหนูอีไส
นี่โคกพู้นแล้ว
มึงไปยิงหนูเหรอมึงไปยิงอีหนู
ไปยิงหนูเราบอกว่าเขาบ่ยิงหนูโดนแล้ว
มึงอย่ามึงอย่าเราบอกว่าเราเซาเฮ็ดแล้วเราบ่ไปแล้วยิงหนูอ่ะ
ไปยัง
เราปวดขาเราไปบ่ไหวแล้วยุงสิ
เอาดิ
เอายุงสิ
มันยางบ่ไหวแล้วอ้วน อ้วนแห้งๆได้หมดเนี่ย
อย่าอย่าอย่า
อ้วนแห้งดีเดี๋ยวสิบอกแล้วมื้อแลงก็ได้
ยิงหนูยิงหนูยิงหนองยิงหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูรู้ทันมึงเบิดละต้อม
ถ้าจะไปยิงหนูไหม
ไปไปไป พี่ไปเฮ็ดเวียกแล้ว
เออเดี๋ยว บ่กลับบ่ดึกดอกไปยิงหนูมาขึ้นนี่นะโอเคเนาะ
กับมึงไปยิงหนูแมลงมึงบ่ต้องมานอนเหือน
เอาก็จะ
ไปเลย
บอกยิงหนูกับบ่เชื่อ โอ้ย บุษาจะกินเหล้าไทกรุงเทพซะหน่อยเฮ้ยเนาะ